โครงการระกวนหนังสั้นมึงจะทำหนังเหรอวะพี่ชิโกูมึงจะหากูาเลิกคิดไปนานแล้ววะไหนบอกมึงว่ามึงอยากทำหนังไงมึงจะไปรู้อะไรตลกไม่ยังทำหนังได้เลยงั้นมึงจะกลัวอะไรในเมื่อคนเป็นตลกเขาไม่ได้เรียนมาอย่างเราเขายังทำได้ พ่อวางใจดีว่ะเออแล้วมึงใช้ไม่เป็นอะแล้วใครจะใช้เป็นวะได้เรามาทำหนังกันไหมจริงดิกูทำหนังรักดีกว่าว่ะจะเอาหนังรักเนี่ยกูว่าเอาฉากแบบเเเออบเป็นแบบพระเอกนางเอกอ่ะฉากรักเป็นแบบใบไม้โปรยปลายอ่ะโหแม่งคิดแค่นี้ก็เจ๋งแล้วอ่ะทำอย่างนั้นไม่ได้เว้ยจะทำงานศิปลปะมันต้องเอาแนวคิดเป็นตัวต้านเว้ยพี่อยไอคิดน,นะพี่จะสุขสุขไปแนวคิดของพี่อ่ะ เหมือน,มน,น,อห,มนออหมูนุ่งก็ในข้อแหละไม่ทกินอย่างเดียวตัวก็เหม็นไม่มีความน่าหักอเลยสัมพันธ์ตัวเองผิดไปหรือเปล่ากับแนวคิดว่าบ้าบออะไรของมึงเนี่ยน้โลกเขาเป็นรูปแบบนี้กันหมดแล้วกูว่านะมึงไปขอโทษดีกว่าขอโทษทำไมวะกูอะไ,ไม่ได้ผิดด้วยมันอะผิดนี่มันไม่ใช่เรื่องงานมันเป็นเรื่องเพื่อนเว้ย คนทำหนังอ่ะมีเป็นร้อยเป็นพันจริจะเอ้าเลยสู้เขาวะแล้วมันจะเป็นอะไรแต่วะถ้ามันจะมีคนทำหนังเพื่อที่จะคนสองคนลูกแปดขเธอมันก็เหมือนลู้หญิงสวยโล่ข้างในเนี่ยไม่ไม่มีอะไรแม่เมื่อผมได้รางวัลอ่ะแม่จะภูมิใจในตัวนักไหม